วันที่ไม่ได้แต่งหน้า
ป่วยหรือเปล่าลูกมามามาเดี๋ยวแม่หากับข้าวให้กินเอาข้าวต้มไหมลูกโหแม่หนูแค่ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ป่วยสวัสดีสวัสดีค่ะคุณป้าไม่ได้เจอกันนานเลยสวัสดีจ้าหลานแล้วมันเป็นอะไรน่ะหน้าตาซีดเซียวเชียวดูไม่ได้เลย รีบไปหาหมอนะลูกถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะได้ตรวจทันนะหน้าซีดมากเลยลูกเอ๋ยรีบไปหาหมอนะลูกป้าเป็นห่วงอ๋อหนูแค่ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ ไม่ <laughs> ได้ป่วยนะคะ อ้าวหญิงมากินร้านนี้ด้วยเหรอจ๊ะอ้าวเธอ ทำไมมากินแถวร้านแถวนี้ล่ะ แล้วทำไมหน้าซีดเซียวอย่างนี้เนี่ยป่วยหรือเปล่ารีบไปหาหมอนะถ้าไปรักษาได้ทันนะจ๊ะเดี๋ยวไปหาหมอละอ๋อเราไม่ได้ป่วยเราแค่ไม่ได้แต่งหน้าพอดีถือศีลแปด หน้าสิเป็นอะไรนะป่วยเหรอลูกรีบหาอยู่หายามากินนะหน้าซีดเชียวลูกเอ้ย พ่อหนูไม่ได้ป่วยนะแค่ไม่ได้แต่งหน้าอะไรกันเนี่ยวันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้าเจอจังเลยคนเนี่ยเจอไปทั่วเจอเยอะเจอแยะไม่รู้จะวันรวมญาติหรือเปล่านะแต่พอวันที่แต่งหน้านะ
วันที่แต่งหน้า
แมวยังไม่มองเลย